สวัสดีครับผม FC ทุกท่านนะครับผม ผมอ้ายเหนือออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่คอกควายของพ่อสุนทรนะครับ พอดีพ่อเขาอยากจะขายควาย ผมเลยมาดูตีราคาให้ว่าจะได้กลับไหมนะครับ ก็ดูแล้วราคาไม่แพงเท่าไหร่ อยากจะให้เพื่อนๆ ลองเปรียบเทียบราคาดูระหว่างควายหน้าคอกกับควายในตลาดจะราคาเท่าไหร่ ห่างกันเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ ว่ามันจะห่างกันเยอะไหม ควายพ่อเขาเยอะอยู่ มี 20 กว่าตัว เกือบ 30 เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับผม ป้อจื้อหยังครับป้อ
ป้อสุนทร แก้วนอครับ
ป้อสุนทร แก้วนอนะครับเนาะ นี่บ้านหยังก่อครับ
บ้านห้วยโป่งครับ
บ้านห้วยโป่ง ตำบลครับ
ตำบลต้า
ตำบลต้า อำเภอขุนตาลนะครับเนาะ
ขุนตาล
จังหวัดเชียงรายนะครับ
เชียงรายครับ
พอดีพ่อเขาเลี้ยงควายมาหลายปีแล้วนะครับ ก็อยากจะทยอยขายออก วันนี้ลองมาดูก่อนครับ ถ้าราคาได้เดี๋ยวก็จะเอาไปอยู่ครับ ตั้งมาหลายปี๋แล้วป้อเนาะ
ครับ 8 ปี๋แล้ว 8 ปี๋แล้ว
8 ปี๋ละ เริ่มต้นด้วยควายโครงการก่อนเนาะครับเนาะ
โครงการครับ
ควายโครงการก่อน ถ้าได้ลูกก็คืนให้เขาเนาะครับเนาะ เอาคืนเขา เปิ้นเกี่ยวก่อครับ เอาตั๋วปู้ตั๋วแม่บ่ เอาคืน
เอา โดยมากเปิ้นจะเอาตั๋วแม่เนาะ
อ๋อ
ไปต่อกัน
เฮาเอามาก็ตั๋วแม่เหมือนกั๋นครับ ครับ ควายโครงการ
ควายโครงการครับ
แล้วก็เอาคืนเปิ้นก็ตั๋วแม่เหมือนกั๋น
ตั๋วแม่ครับ
เปิ้นก็จะหื้อเกษตรกร
ต่อไปเรื่อยๆ
ต่อไปตั๋วแม่เรื่อยๆ
ครับ แต่เอาในภายในบ่เกิน 5 ปี๋นี่คืนหื้อเปิ้นครบหมด
อ๋อ ภายใน 5 ปี๋ต้องคืนหื้อแล้วนะครับ ควายโครงการ อ๋อ ครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเนาะ
เพราะว่าควายต้องปี๋ 8 เดือนนะ เอาคืนหื้อเปิ้นนะ
ปี๋ 8 เดือน ควายเอาคืนหื้อเปิ้น
เพราะว่ามันปี๋ 8 เดือนรุ่นเนี้ยนี่
รุ่นเนี่ยตี้ป้อบอกเนี่ยนะครับเนาะ
รุ่น
ปี๋ปลาย
ที่เนี่ย เฮามากับรุ่นเนี้ย
เอามานะครับ แต่ก็ต้องเอาคืนเปิ้นเป๋นตั๋วแม่เหมือนกั๋นเนาะ
คืนตั๋วแม่วะ
<laughs> เขาจะได้ให้เกษตรกรต่อไปอีกนะ คู่นี้นะครับ ตัวนี้ป้อฮ้องไว้ 14 นะครับ 14,000 เผื่อ FC คนไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ ป้อเบอร์โทรครับป้อ
084
084 นะครับ อะไรครับ
900
900
6161
6161 นะครับ เดี๋ยวเผื่อใครสนใจเขาจะได้โทรมานะครับ เพราะมันได้กว้างหำน้อยหนึ่ง เผื่อ FC เขาสนใจ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับ ของพ่อสุนทร บ้านโป่ง
มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นครับ มีทุกรุ่น ในคอกนี้ขายหมดนะครับ ท้องอะไรก็ขายหมด มีทุกราคานะครับ ของพ่อเขา
อ๋อ
ถือว่าสวยอยู่ครับควาย แต่มันบางทีก็บ่ไหวก็มันนักล่ำได้ครับเนาะ
ครับ
บ่ไหวกับนักล่ำ
แต่ก่อนก็มี15ตัวควายเป็นมาเฮ้อนะ
ครับอ๋อ
ควายอ๋อ
ควายโครงการเนาะครับ
ของโครงการ
ควายโครงการ15ตัวก็เลยขยายมาเรื่อยๆนะครับปอเนาะ
ครับ ขยายมาเลย
ควายโครงการก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
จาก15ก็เป็นเยอะ นี่ทยอยขายไปนักแล้วครับเนาะ
ครับขายเป็นเช้าแล้ว
แต่ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่
แต่เอาคืนให้เปิ่นหมดแล้วนะเอาคืนให้เปิ่นเนี่ยครับคืนให้เปิ่น15ตัวนะ
คืนนะครับ ได้มากี่ตัวต้องคืนเป็นตัวอัน
ครับ
แม่นครับควายโครงการนะ
ครับโครงการครับ
ควายของโครงการนะครับ ได้มา15ตัวต้องคืน15 ตัวเนาะปอเนาะคืน 15ตัวอายุแต่ได้ครับปอ
คืน 15 ตัวครับ ก็เดี๋ยวนี้62แล้ว
62แหมมีเงินเดือนกินแล้วนี่
<laughs>
<laughs> มีเงินเดือนกินแล้ว มาดูควายนะครับเผื่อได้ควายกลับ
เออเนี่ยกูเนี่ย
กูนี้ตั้งไว้แต่ได้มั้งครับปอ นี่ควายปีแล้วก้าครับนี่
เสาไปนะเสาเนี่ย
กูนี่นะครับ
กูนี่แต่
ตัวนี้กับตัวนี้แต่
นี่
เป็นตัวแม่นะปอเด้
ตัวแม่
ครับ
ก็จะเอาเสาแปดแล้วนะเนี่ยรถเหลือนั่นนั่นตัวนั่นตัวนั่นตัวหนึ่งมันใหญ่ แม่นี่กะแม่ครับแม่นั่นน่ะแม่มันห้อมเกิดจะเกิดละ
ครับ
ขนาด50,000
แม่
ใหญ่นะ
ใหญ่ข้างหลังนั้น50,000แม่ใหญ่ข้างหลังนั้นพ่อมเกิดนะครับเนาะแต่ยาวดีเนาะยาวใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ แต่กูน้อยนี่ห้อง28นะครับเนาะ
อ่า
นี่ตัวแม่มันนี่ครับเนาะ
ตัวแม่
ของแม่มันนี้ ย่อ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  ตัวแม่หมด
ตัวผู้กับตัวน้อย
กี่เขี้ยวละ เขี้ยวอ้อมเต็มเตื้อนี่ ตัวนี้
ตอนแต่แรงป้าเจ้าเสียมันน่ะนักขนาดนั้นพอแรงไปเสา
เต็มนี่เนาะครับเนาะ
เต็มไม่เต็มป้น ไหวละขาย
ขายออกที่กันนี่ขายบ่ไหวก็ขายถ้าบ่ไหวนะ
ขายติ๊กติ๊กไหว อ่ะ
ราคาจะถูกจะได้กระจ่างแต่เรามีปอกคนเดียวมันเกิดคนเดียวเขาขายได้เนาะ
ขนาดมีคนเลี้ยงแล้วนะเนี่ยนะพอท่านยังเขามาวันก็
ครับ
ผมมาเลี้ยงมาดูเอาพอ
ตัวนี้กับตัวนั้นนะครับ ตัวนั้น กูนี่28นะครับตัวละ14
ครับ
ตัวแม่ตัวปู้มีครับเนาะรุ่นนี้เนาะ
มันมีตัวผู้เขาไปหมดละ
ตัวปู้นะใครลงนี่14นะ
มู แม่นั่นไงนะแม่พุ่นน่ะใหญ่ละมูนะ
แม่ปุ้นเนาะ
ครับแม่
แม่ปุ้นกับแม่นี่จะปอๆกันก็ครับปุ้นจะใหญ่กว่าเนาะ
พุ่นใหญ่หน่อย
ปุ้นใหญ่กว่าน้อย
เนี่ย พุ่นมันเจ็บมันกูก็นะนี่ก็กูเนี่ย
อันนี้ก็กูนี่เนาะ
โอ้ยกู ไม่เป็นไรเนี่ย
ครับ แม่ใหญ่นะครับ ตัว 50,000 ใกล้คลอดละ ตัวนี้ก็เต็มดี มา กี่ไร่ป้อเลี้ยงนี่ครับ
4 ไร่ครับ
4 ไร่แล้ว 4 ไร่นะครับ ทั้งหมดพื้นที่
4 ไร่
เนี่ยนะ อย่างตวยครับ นะ คนเนี้ย
เนี่ยครับ เนี่ยนะ
นะ คนเนี้ยตวยเนาะ อิดเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับผม ตัวนี้ 14 นะ 14 14 นี่ที่เลี้ยงของพ่อเขานะครับ ก็เช้าๆ ก็จะตัดหญ้าให้ก่อน เป็นกองเป็นกอง 4 ไร่ พื้นที่ของเขาพ่อเขา
นี่ก็แม่นเอา เพราะว่าเอาปลูกข้าวเจ้า
อ๋อ ด้านข้างนี่ก็ใช่นะครับ ที่ล้อมตรงนี้ก็เป็นทำนาไว้กินด้วย แหม ครบวงจรครับ <laughs> 4 ไร่ครบวงจร โน่น ตรงนี้ก็ให้ควายเดินใส่สาย ของพ่อเขาก็จะมีอยู่สองคอกนะครับ นี่หนึ่งคอก แล้วก็นี่อีกคอกนะครับ ว้าว น้ำดีมากครับ น้ำไหลผ่านตรงนี้ตลอด เป็นฝายชลประทาน ตัวนี้พ่อตั้งไว้ 15 นะครับ 15,000 ตัวนี้ 15 นะครับ 15,000 FC ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ พร้อมผสมเลยเนี่ยป้อเนาะ
ครับ พร้อมผสม
พร้อมผสม ควายนี่มันอายุกี่ปี๋ป้อ มันถึงจะผสมได้ครับ
มันเกือบ 3 ปี๋นะครับ
เกือบ 3 ปี๋นะครับ อ๋อ
ครับ นี่มัน 2 ปี๋ป๋ายแล้วเนี่ย
ตัวนี้นะครับ 2 ปี๋ป๋ายแล้ว 2 ปี๋ป๋าย ตัวนี้
ครับ ต้องมันออกเลยครบ 3 ปี๋นี่ต้อง เนี่ย ต้อง
15,000 นะครับ ตัวนี้ พร้อมผสมแล้วตัวนี้ 2 ปี๋กว่า กู้มันอยู่ปุ้นเนาะครับเนาะ
ต่อกั๋นออกนะ
ถ้าออกกู้มันง่ายหน้อยอิ่มนะครับ
กู้มันง่าย
ใหญ่น้อยแบ่งกั๋นไปนะ
แบ่งไป
ใหญ่น้อยแบ่งกั๋นไป มันจะได้ดึงกั๋นออกครับ บางตั๋วตั๋วน้อย ตั๋วตั๋วใหญ่
ตี้ป้อขายกู้ 30,000 นั่นน่ะ เนี่ย ตั๋วปุ้นกับตั๋วเนี้ย
ตั๋ว
เออ ตั๋วมุมนี่แหละ ตั๋วน้อยเนี่ย
ตั๋วน้อยเนี่ยกับตั๋วนี้นะครับ กู้นี้ฮ้อง 30,000 นะครับ
ครับ
ตั๋วเล็กนี่นะครับ แล้วก็ตั๋วนู้น เรียกอยู่ 30,000 ตั๋วไหนไม่ต้องครับเนาะ 30,000
อันนั้นมันนั่น ป้อมมันกูจะเฮินแล้วนะนั่นนะ
ตั๋วแม่นั่นนะครับ
ตั๋วแม่ฮะ
นี่ก็เป๋นตั๋วแม่นะครับเนาะ
ที่คอกลายนั่นก็มี
คอกลายก็มี ก็ตี๋ไปตั๋ว 15,000 เนาะครับเนาะ
ครับ มันเฉลี่ยกั๋นไปหั้นมาเนาะ
กู้นี่ 30,000 ควายอายุเต้าใดแล้วครับป้อนี่
นี่มัน 2 ปี๋ป๋ายแล้ว
นี่นะครับ
ครับ
อ๋อ ควาย 2 ปี๋ก็
ควาย 2 ปี๋ มันพร้อมจะมีลูกแล้วมีน้องแล้วละ
อันนี้ตัวป่อมันเนาะครับเนาะนี่พ่อพันธุ์เขาคุ้มฝูงประจำนี่
อ๋อ ครับ
แม่นี้ท้องใกล้คลอดเนาะ แม่นี้ห้องเลยครับ
อ่า
50,000เป็นตะกอนเฮ้ยเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวราคามันลงนะครับเนาะทำใจเอา
เราตั้งใจเอา
ทำใจเอาแต่เขาดีเขาไม่ได้ซื้อลูกมันได้หรอเนาะ
ไม่เชื่อ
ใจแข็งด้วยมันได้ซื้อลูกนี่ใกล้คลอดนั่น
ครับ
ใกล้คลอด โอ้แต่ละตัวตันๆ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ถ้าน้ำหนักอยู่ประมาณสัก600 500-600มันก็600มันเนาะ ประมาณ600 โลนั่นนะครับ ไก่คลอดควายนี่มันจะต้องกี่เดือนบ่
อืม ปีก็หนาว
อ๋อเป็นปีเนี่ยจะเหงาหรืองัวเนาะครับเนาะ
เงาเงาอย่างเงี้ย
เหงาหรืองัว ก็เรียบร้อยไปนะครับก็ได้ควายพ่อเขากลับไปหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ ราคา10,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆ FC ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับอยากรู้ราคาวัวควายฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ พ่อควายพ่อเขามีเยอะ แต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เหมือนกันนะครับผมลองเอาไปเปรียบเทียบราคาดูว่าแต่ละพื้นที่ ราคาแตกต่างกันมากไหมนะครับนี่สายเหนือมันก็จะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับถ้าของสายเหนือทางอีสานทางภาคกลาง ทางภาคใต้มันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับก็ลองเปรียบเทียบราคาดู ในคลิปของผมเนี่ยจะบอกราคาแล้วก็จะให้เพื่อนๆไปเปรียบเทียบราคาดูนะครับได้กลับ1ตัววันนี้โอเคพ่อเขาใจดีลดราคาให้ฝากติดตาม EP หน้าด้วยครับ FC ทุกท่านครับผม EP นี้ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ